การเปลี่ยนผ้าม่านง่ายๆได้ด้วยตัวเองไม่ยุ่งยากมาดูกันเลยจ้า อย่างแรกนะคะ ดึงหัวรางตัวนี้ออกมาก่อนเลยค่ะ ถัดมาจะมีตัวขาล็อกรางตัวนี้นะคะ เพียงแค่หมุนออกมาค่ะ หมุนจนสุดออกมาเลยนะคะ ยกรางขึ้นจ้า ดึงผ้าม่านเก่าออกมาเลยนะคะ ที่เราไม่ต้องการใช้ แล้วเราก็เอาผ้าม่านใหม่ที่เราต้องการใช้จ้ะ เตรียมมาใส่ได้เลย ทำให้เป็นอย่างนี้นะคะ ง่ายๆ แล้วก็ร้อยเข้ามาในรางได้เลยจ้า เว้นห่วงตัวสุดท้ายเอาไว้ก่อนนะคะ พอใส่ไปจนเสร็จอย่างนี้ปุ๊บ เอาตัวที่ล็อกรางกลับมาหมุนใส่เข้าที่เดิมค่ะ หมุนจนสุดนะคะ หลังจากนั้นเอาห่วงนะคะ ตัวสุดท้ายค่อมปิดไปแบบนี้จ้า และเอาหัวปิดใส่เข้ามานะคะ ที่เราต้องค่อมแบบนี้นะคะ เพราะเวลาเราเปิดปิดผ้าม่าน มันจะไม่มาด้วยกันทั้งแผงนะคะ ก็คือตัวนี้จะล็อกไว้ ดังนั้นมันจะช่วยปิดแสงด้านข้างตัวนี้นะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ ใครๆก็สามารถเปลี่ยนผ้าม่านได้ด้วยตัวเองได้นะคะ